สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปี3นะครับเรามีเรื่องราวการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากกันเป็นประจำเช่นเคยวันนี้วันศุกร์ส่งท้ายปลายสัปดาห์เราจะมาโฟกัสกันที่ตลาดหุ้นไทยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานี้น่าสนใจมากนะครับดัชนีหุ้นไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนับตั้งแต่สักประมาณครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นนะครับช่วงนี้เริ่มมีความผันผวนบ้างแต่เมื่อวานนี้ก็ฟื้นกลับไปได้ค่อนข้างรวดเร็วหุ้นไทยช่วงนี้แข็งแรงมากนะครับวันนี้ติดลบไปเล็กน้อยครับล่าสุดนั้นลงไป 0.80 จุดอยู่ที่ 1,546 จุดนะครับในช่วงเช้าของวันนี้ครับไปดูกันต่อที่ราคาน้ำมันก่อนหน้านี้เคยมีจังหวะของการย่อลงไปเนี่ยนะครับลงไปถึงระดับสักประมาณ 40 เหรียญต้นๆเลยนะครับช่วงนี้ก็ฟื้นกลับมาได้อย่างแข็งแรงครับราคาน้ำมันสหรัฐ 48 เหรียญ 37 เซนต์แล้วก็เบรนท์ที่ตลาดลอนดอนนะครับขยับขึ้นมา 50 เหรียญ 91 เซนต์ต่อบาร์เรลครับ ส่วนราคาทองคำครับหลายคนติดตามกันอยู่นะครับวันนี้ราคายังไม่เปลี่ยนแปลงครับราคาขายปลีกทองคำแท่งนะครับ 22,100 บาทต่อบาททองคำส่วนทองรูปพรรณ 22,600 บาทต่อบาททองคำนะครับ ช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ครับเพื่อประเมินสถานการณ์ภาพการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทีเดียวเราควรจะต้องลงทุนกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าไปคุยกับ aira กันครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีเรื่องของ GDP บ้านเราที่ออกมาเติบโตได้อย่างโดดเด่นซึ่งก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยดูเหมือนว่าจะแข็งแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งดัชนีปรับตัวขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นวันนี้อาจจะย่อตัวลงไปบ้างนะครับหลังจากนี้แนวโน้มน่าจะเป็นอย่างไรผมคุยกันกับคุณนคร คลศรีชัยประธานเจ้าหน้าที่การตลาดของบล. ไอร่าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้ดูเหมือนว่าหุ้นไทยจะสดใสทีเดียวตัวเลข GDP อะไรก็ดูจะ support นะฮะ
ก็ตัวเลข GDP ไตรมาส 2 ออกมาโต 3.5 นะครับ
ครับ
เทียบกับไตรมาส 1 ที่โต 3.2 นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักเลยที่จะทำให้ตัวตลาดหุ้นเองเนี่ย
ครับ
นะครับ ขึ้นต่อได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ทีนี้หลักๆของไตรมาส 2 เนี่ยที่ GDP โตขึ้นมาถึง 3.5 เนี่ย
ครับ
ถ้าเราไปดู องค์ประกอบข้างในจริงๆเนี่ยนะฮะการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยเป็นตัวที่กระตุ้น
อ่าฮะ
นะฮะซึ่งโตถึง 10.4% นะฮะแล้วก็ตามมาด้วยตัว consumption การบริโภคของภาคการบริโภคของพวกเราเนี่ยนะฮะโตขึ้น
ครับ
3.8% นะฮะส่วนส่งออกกับภาคบริการก็ยังโตไม่เท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าโอเคภาคการบริการการท่องเที่ยวอยู่ในช่วงของ low season
ครับ
นะครับ
แต่โดยรวมๆก็ถือว่าดีภายในประเทศน่าจะพอชดเชยปัจจัยต่างประเทศเรื่องการส่งออกที่ยังไม่ค่อยดีได้
ได้ฮะได้นะฮะแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยผมคิดว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ย
ครับ
ผมว่าน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรก นะฮะในตัว GDP ที่จะโต
อืมครับเพราะว่าจากภาพเนี่ยแนวโน้มเศรษฐกิจก็ดูเหมือนจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวลองโชว์ภาพให้ดูนะครับเราจะเห็นกราฟของเศรษฐกิจไทยดูจะค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆไตรมาส
นะครับ
2ซึ่งเพิ่งประกาศออกมาล่าสุดเนี่ยก็เห็นสัญญาณค่อนข้างชัดเจนว่าเศรษฐกิจบ้านเราฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับใช่ไหมครับพี่นครครับ
ครับ
อืม
ก็มันลองจริงๆถ้าดูเหมือนถ้าดูตัว GDP growth เนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบว่ามันเป็นหุ้นนะฮะ
อืม
กราฟมันขึ้นทำ new high นะฮะ
<laughs> ใช่
นะฮะ
ในรอบโอ้โหหรือว่าหลายปีเหมือนกันนะ
ทีนี้ ในรอบหลายปีเลยนะฮะตั้งแต่เราไป bottom แถวๆตอน quarter 1ปี14นะฮะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ย quarter 2ปี 2500 ปี2000ปี2016เนี่ยนะโต
ครับ
3.5%
อืม
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะ
ครับ
ผมคิดว่า Q ครึ่งปีหลังน่าจะดีแล้วก็ปีหน้าน่าจะดีต่อเนื่องนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะมาคุยกันว่าโอเคอะไรที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้มันดีต่อเนื่องนะฮะ
อืม อืมครับ
นะครับ
ลองข้ามมาดูกราฟหุ้นไทยกันก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับดัชนีเราก็ปรับตัวขึ้นมาสักพักใหญ่ๆแล้วเหมือนกันตอนนี้กราฟหุ้นไทยเนี่ยสดใสมากน้อยแค่ไหนครับ
จริงๆกราฟหุ้นไทยเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ประมาณสักโอ้โหพันลองดูกราฟตั้งแต่ประมาณ 1,200 1,300 นะฮะ
ต้นปีนะครับ
ต้นปีนะฮะตอนนี้เนี่ยขึ้นมาแถวๆประมาณ 1,550 แล้ว
ครับ
นะฮะพอขึ้นมา 1,550 ปุ๊บเนี่ยนะฮะ
อืม
ตรงนี้เนี่ย ถามว่าโมเมนตัมที่มันจะขึ้นต่อได้เนี่ย
ครับ
มันก็ยังมีอยู่นะฮะแต่มันจะมีแนวต้านสำคัญอยู่ประมาณแถวๆ
อืม
1,600 จุด
นะฮะ
นะฮะแล้วก็ถ้าเราลองดูเครื่องมืออื่นๆเนี่ยนะฮะ
อืม
ในเชิงเทคนิคเนี่ยมันเหมือนกับตลาดเนี่ยมันวิ่งมาเยอะนะมันอาจจะต้องมีการพักสั้นๆนะแต่การพักสั้นๆเนี่ยถ้าดูกราฟเนี่ยนะจะเห็นว่าโอเคนะตลาดขึ้นมาประมาณ
ครับ ครับ
1,500 โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 1,550 จุดนะฮะ
อืมใช่ครับ
แต่ถ้าดูในมุมถ้ามองจากตรงนี้ในมุมซ้ายสุดเนี่ยนะฮะตรงนั้นเนี่ยแนวต้านสำคัญมันอยู่ที่ประมาณ
ครับ
1,600 จุดนะฮะ
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแนวต้านที่สำคัญขณะเดียวกันเรามาดูเครื่องมือตัว RSI เนี่ยฮะ มันขึ้นไปประมาณ 70 กว่าๆนะฮะ
เริ่มร้อนแรง
เริ่มร้อนแรงแล้วก็ดูตัว
ครับ
MACD ก็เหมือนกับเริ่มร้อนแรงเหมือนกัน
อ่าฮะ
นะฮะฉะนั้นผมคิดว่าตลาดเนี่ยช่วงนี้
ครับ
ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปแถวๆ 1,600 นะฮะแต่ระหว่างทางเนี่ยก็อาจจะพักตัวนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
แนวรับสำคัญก็จะอยู่ที่เส้น 5 สัปดาห์ก็ประมาณสัก 1,530 ก็คือเส้นสีเขียวนะฮะแต่สมมุติว่าถ้ามันเกิดมีแพนิคขึ้นมาผมคิดว่าเส้น
อืม
25 เดือนก็คือประมาณสัก 1460 นะฮะน่าจะรับอยู่นะฮะ
ครับ อืมครับ
นะครับเส้น 25 เดือนก็อยู่ที่ 1460 นะครับ
1530เนี่ยต้นสัปดาห์ลงมาทดสอบแล้วแล้วก็เด้งกลับไป
ลงมาทดสอบแล้วก็เด้งกลับขึ้นไป
อืม
นะฮะ
อืมครับก็ยังถือว่าค่อนข้างดีอยู่
เห็นไหมทีนี้ลองมาดูกราฟรายเดือนเนี่ยนะฮะจะเห็นใช่ไหมครับว่าโอเคเส้นสีฟ้านี่คือเส้น 25 เดือน
ครับ
นะฮะแล้วข้อสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือว่า เราเริ่มเห็นแล้วว่ากราฟรายเดือนเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะเป็น bullish นะเป็นขาขึ้นอันนี้มองเป็นเดือนเดือนเลยนะฮะ
ครับครับ
นะครับ
ก็จะดูภาพดูง่ายๆครับกราฟเนี่ยมันเป็นแนวโน้มไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆก็ยังบ่งชี้ถึงภาวะความสดใสในตลาดหุ้นอยู่เพียงแต่ว่าการปรับฐานการย่อลงมาก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
ต้องมีฮะอันนี้ต้องมีนะครับ
อาจจะดีด้วยที่ทำให้มีแรงในการขึ้นต่อไปในรอบต่อไปนะครับ
ถูกต้องนะฮะ ฉะนั้นสั้นๆเนี่ยผมว่า 1,600 จุดเราคงอาจจะได้เห็นนะครับแต่ระหว่างทางก็คงมีย่อลงมานะครับ
ครับ ครับเมื่อสักครู่นี้พี่นครเกริ่นไว้ว่ามันจะมีปัจจัยที่จะช่วยดันเศรษฐกิจไทยแล้วก็ดันตลาดหุ้นไทยเรื่องหลักๆน่าจะเป็นเรื่องไหนฮะ
ผมว่าเรื่องหลักๆเนี่ยนะฮะถ้าเราจะมาดูเนี่ยนะฮะไตรมาส 2เนี่ยนะฮะ
ครับ
จะเป็นช่วงที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องเร่งงบประมาณ นะฮะให้มีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะฮะ
อืม ครับ
ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยลองดูในแต่ตัวเลขที่เรานำมาแสดงเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยนะฮะ
อ่ะฮะ
จะเห็นว่า
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นนะฮะเส้นสีแดงนะ
ครับผม
government expenditure เนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะ
อืมอืม
ทีนี้เนี่ยมาดูในกรอบเล็กๆเนี่ยนะข้างบนเนี่ยนะฮะ ขณะเดียวกันการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยเส้นสีดำๆนะฮะ
ครับ ครับ
เทียบกับปีผ่านๆมาซึ่งเป็นเส้นสีฟ้าหรือว่าเส้นสีไข่ปลาสีแดงๆเนี่ยนะฮะ
อืม
อันนี้เนี่ย ก็ยังสูงขึ้นละ
ครับ
นะฮะ
ครับ
อันนี้เนี่ยก็คือเป็นการใช้จ่ายกับภาครัฐเช่นพวกเงินเดือนนะฮะ
อืม
มาดูกราฟข้างล่างเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเส้นสีดำๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันเนี้ยการใช้จ่ายของภาครัฐที่เป็นการลงทุนเนี่ยก็สูงขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อนๆนะงั้น2ปัจจัยนี้เนี่ยโอเคใน
อ่ะฮะ อืม
Q3 เนี่ย
ครับ
ผมว่าปัจจัยการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นหลักนะฮะ พอต่อเนื่องไป Q4 นะซึ่งเป็นเทศกาลฤดูการท่องเที่ยว
ครับ
นะฮะตัว Export นะฮะกับตัวพวกภาค
ครับ
service เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะกระตุ้นอีกแรงหนึ่ง
อ่ะฮะ
นะก็จะทำให้ GDP เนี่ยเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
อืม
นะครับ
ราคาสินค้าเกษตรหลายอย่างก็เริ่มปรับเพิ่มขึ้นรายได้เกษตรกรก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วย
รายได้เกษตรกรน่าจะเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังไม่เด่นชัดนะฮะแต่สมมุติว่าถ้าแรงเหวี่ยงจากการใช้จ่ายของภาครัฐ
อืม ครับ
หรือการลงทุนของภาคเอกชนถ้ามีเพิ่มขึ้นมานะฮะหรือการ มีรายได้จากการส่งออกเพิ่มมากขึ้นการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นตัวนั้นจะมีเขาเรียกว่า
ครับ
multiply effect กลับมาที่การบริโภคของ ภาคเอกชนนะฮะแล้วก็จะมีผลไปกระทบไปถึงรากหญ้าด้วย
อืม ครับ อืมแต่หลักๆก็คือลุ้นกันที่ภาครัฐเพราะตอนนี้เราก็เห็นข่าวในการประมูลรถไฟฟ้าสายที่ต่างๆทยอยออกมาเรื่อย
นะครับ ใช่ครับจริงๆเนี่ยถ้าเราจะเห็นว่าในช่วงผมว่านับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยนะฮะ
ๆครับ
ที่เราเห็นชัดๆก็คือรถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะไม่ว่า หลายสีเหลือเกินนะจน
สารพัดสีเลยฮะ
สารพัดสี เอารวมๆก็ประมาณสัก 200,000 ล้านนะฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้า 200,000 ล้านเนี่ยประมูลกันเสร็จในปีนี้เนี่ยนะฮะผมคิดว่าปีหน้าเนี่ย
อืม
จะเป็นปีแห่งการลงทุนเลย
เงินก็จะเริ่มเข้ามาใส่เข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจจริงๆ
ถูกต้อง ถูกต้องอันนี้แน่นอนเลยนะฮะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่จะ drive ให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับไปยืนเหนือผมว่า growth ผมว่า 3.2 3.5 อาจจะเผลอๆขึ้นไปถึง 3.7 นะครับ
อืม ครับครับปีหน้าที่เขาลุ้นกันก็สีชมพูช่วงแครายมีนบุรีสีเหลืองลาดพร้าวสำโรงแล้วก็สายสีส้มศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะออกมาได้อย่างรวดเร็วมากน้อยแค่ไหนแล้วหุ้นกลุ่มที่น่าสนใจล่ะครับจะต้องล้อไปกับธีมนี้ด้วยหรือเปล่า
จริงๆก็คงมีบาง sector หรือว่าบางตัวที่อาจจะต้องล้อไปกับธีมนี้นะฮะกลุ่มผมว่าเม็ดเงินการลงทุนเนี่ย
ครับ
รถไฟฟ้า 200,000 ล้านเอาเฉพาะรถไฟฟ้าอย่างเดียวนะฮะ
อืม
200,000 ล้านโอ้ยังแล้วก็ยังมีจิปาถะอีกเบ็ดเสร็จแล้วผมว่า1 ล้านล้านไม่หนี
อืมถนนอะไรก็มีอีกเยอะ
นะ ถูกต้องนะฮะฉะนั้นขึ้นเหนือล่องใต้ไปตะวันออกไปตะวันตกตอนนี้เนี่ย
ครับ
สร้างถนนทั้งนั้นนะ
จะเห็นก่อสร้างหมดเลย
เห็นก่อสร้างหมดเลยนะฮะอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่โอเคกระจายรายได้ให้ไปสู่พวกรากหญ้า
ครับ
นะครับฉะนั้นผมว่ากลุ่มก่อสร้างบางก็เป็นกลุ่มที่น่าสนใจ
ครับ ครับ
นะครับ
ถ้าพูดเป็นรายตัวแล้วครับคุณนครชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ถ้าพูดเป็นรายตัวตอนนี้เราก็ดูช.การช่างนะฮะดูช.การช่างก็ไม่เลวนะฮะเป็นหุ้นที่มี
อืม ครับ
fundamental ดีแล้วก็ตัวกราฟก็โอเคใช้ได้นะฮะ
อืมครับ
นะครับ
ราคาเป้าหมายของทาง CK ที่ทาง aira แนะนำเอาไว้ในเชิงพื้นฐานอยู่ที่ 36.40 บาท นะครับอันนี้เราเกริ่นเบื้องต้นในเรื่องของภาพตลาดแล้วก็หุ้นที่น่าสนใจแต่ถ้าอยากจะรู้ความรู้เรื่องการลงทุนอย่างละเอียดเนี่ยนะครับทาง aira เขากำลังจะจัดงานใหญ่พร้อมกันนะครับทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ที่เชียงใหม่เลยกับงานไม่เป็นเม่าไม่ติดดอย Mind Map ของการลงทุนรุ่นหนึ่งนะครับพี่นครจะไปอบรมที่ไหนครับมีกรุงเทพกับเชียงใหม่พี่นครไปไหน
อย่าง ที่กรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นตอนที่2ครับเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราให้ความรู้กับนักลงทุนในเรื่องของการดูภาพเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็ดูวงจรธุรกิจนะฮะ
ครับ ครับ อืม
ของที่กรุงเทพตอนนี้ก็จะต่อลงมาเหมือนกับเป็นเชิงไมโครแล้วนะฮะก็คือดูเรื่อง
อ๋อ ครับผม
ปัจจัยพื้นฐาน PE ดูยังไงอะไรยังไง
อืม อืมครับ
นะฮะ price ต่อ book value ดูยังไง
ครับ
ส่วนที่เชียงใหม่นะฮะก็จะเริ่ม part แรกก็คือเรื่อง
อ๋อปูพื้นฐานเลย
ปูพื้นฐานเลย
ครับท่านที่สนใจ
นะครับ
27 สิงหาคมนี้นะครับที่กรุงเทพเนี่ย 9 โมงเช้าถึงบ่ายโมงที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมบางเขนนะครับหอประชุมออดิทอเรียมนะครับโทรไปสำรองที่นั่ง 029401137 ส่วนที่ aira นะครับจัดที่โบรก aira สาขาเชียงใหม่เลย 9 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นนะครับโทรไปสำรองที่นั่ง 053216328 ถึง 30 นะครับมีเรื่องของการลงทุนเต็มอิ่มแน่นอนนะครับที่กรุงเทพเนี่ยรับ 200 ที่นั่งไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ที่ aira เชียงใหม่รับ 30 ที่นั่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยเช่นกันนะครับอย่าลืมโทรไปสำรองที่นั่งกันก่อนวันนี้ขอบพระคุณคุณนครมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาติดตามกันใหม่ครับว่าตลาดหุ้นไทยจะยังคงสดใสเหมือนสัปดาห์นี้หรือเปล่านะครับกับรายการรวยหุ้นรวยลงทุนปี3วันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณนครผมเฉลิมพรและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ